สวัสดีครับรีวิวแบบบ้านๆครับผมนะฮะ รหัสคลิปนี้เป็นรหัสศูนย์แปดนะครับผม ศูนย์แปดนะรีวิวโนอาเหล็กสปริง เก้าสองหกศูนย์นะงอได้เก้าสิบองศาใช้งานได้จริงนะครับ หนังกระเบนแท้ทั้งหมดหมุดไผ่ยึดสองนะครับ fitting เป็นอลอยทั้งหมดนะครับผม เล่มละ สี่พันห้าร้อย นะ สี่พันห้าร้อย นะราคาใน YouTube นะครับผมนะ พร้อมส่งนะฮะ อ่ะมาดูงานที่นึงนะสนใจตัวไหนก็ ทักมาได้เลยนะครับตาม ลิงก์ด้านล่างนะครับผมใต้คลิปนี้นะฮะ รีวิวแบบบ้านๆนะฮะรีวิวแบบเร็วๆสักหนึ่งนะฮะเชือกถักแต่งทุกตัวนะครับผมตัวนี้เป็นของรุ่นหนึ่งนะใบดาบก็ นี่เลยสเปคตามนี้เลย นะฮะสวยงาม สวยงามมาก ท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับ หรือกดติดตามที่หน้าเพจสักครู่นะพี่นะ ทีมงานนะครับผมติดตามหน้าเพจนะฮะนี่เลย Facebook ก็ได้ เบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยนะครับเรามีตัวตนนะจริงนะครับผม สนใจทักมาพี่สำหรับคลิปนี้ครับผม รหัสอะไรนะศูนย์
ศูนย์แปดค่ะ
ศูนย์แปดนะศูนย์แปดนะครับผมสนใจเล่มไหนโทรมารหัสศูนย์แปดปุ๊บเล่มไหนชี้เลย โอเคครับขอบคุณครับ